Sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato
sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi padaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī
Verayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Sādhu. Pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi.
นะครับโดยจังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ว่าชำนาญชื่นตานะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านธัญพรรุ่งเจริญพรแล้วก็ท่านรองเต็กนะครับท่านรองสิริศักดิ์รุ่งพัฒนาก็เป็นลูกหลานหมู่บ้านช้างนะครับแล้วก็ปีนี้พิเศษอีกก็คือท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับหัวหน้าจุ๋มท่านก็ได้ประสานได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงวัฒนธรรมให้มาเสริมกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับท่านอำเภอท่าตูมซึ่งเป็นแม่งานในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกสนใจมากนะครับก็เลยเชิญชวน พี่น้องจังหวัดสุรินทร์ทั้ง 17 อำเภอมาร่วมพิธีบวชนาคช้างนี้ด้วยนาคช้างที่อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ ครึ่งร้อยพอดีเลย50 ลูก50นาคเป็นคนอยู่ที่นี่จากทั้ง 17 อำเภอนะครับอำเภอท่าตูมเยอะหน่อยนะครับอำเภอท่าตูมนะครับมารวมอยู่ตรงนี้ได้ครึ่งร้อยพอดีตอนนี้นะครับถือว่าเป็นปีพิเศษเฉลิมพระเกียรติจริงๆปกติแต่จะไม่เคยถึงประมาณนี้นะครับยังคุยกับท่านรองเสกอยู่ในฐานะเป็นแม่สำหรับ คุณพ่อคุณแม่นะครับของนาคแล้วก็ทางญาติของนาคที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับท่านอาจจะเดินทางมาไกลหน่อยแต่ว่าทางจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับทาง ศูนย์โฆษศึกษาอบจแล้วก็ทางวัฒนธรรมแล้วก็โฆษณาจักรนะครับได้จัดเตรียมที่พักให้ท่านนะท่านใดที่อยากพักนอนหมู่บ้านช้างสักคืนหนึ่งได้นะครับทั้งนาคด้วยทั้งญาติด้วยนะครับ
ที่มาร่วมอุปสมบทในครั้งนี้ ก็เชื่อมั่นว่าด้วยกุศลเจตนาทั้งหลายทั้งปวง ทุกท่านมี ตั้งแต่ต้น เพื่อจะเห็นความเจริญงอกงามของกุลบุตรที่เข้าโครงการอุปสมบทในครั้งนี้ ก็เชื่อมั่นว่าเป็นต้นทุนแห่งบุญกุศลโดยแท้ ร่วมกันอย่างสันติสุข และก็ขอให้สารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
รู้สึกดีใจและภูมิใจครับ
ครับไอ้ ปีนี้ มาได้มาบวชนี่รู้สึกจั่งใดก่อครับ
รู้สึกภูมิใจมากครับ
อ๋อครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้บวชนาคช้างครับ
อืมเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองสุรินทร์เหรอครับ
ครับแต่ได้เมียอยู่ที่อำเภอท่าตูม
อ๋อมาได้เมียอยู่ที่อำเภอท่าตูม
หลังจากนั้นก็
ครับ
อืมครับผมแต่ว่าเป็นเขยท่าตูมเนาะ
จะได้อาราธนาพระคุณเจ้าท่านบอก
ครับ
โอ้ดีใจด้วยครับดีใจอนุโมทนานะครับ
หลังจากครอบครัวเสร็จจะทำการขอขมา
ครับ
ที่หน้า
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาที่งานบวชนาคช้างนะครับที่
ครับก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีโกนผมนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เราจัดพื้นที่นะครับเพื่อ
วัดแจ้งสว่างนะครับที่ อำเภอท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับช่วงนี้ก็
ทำพิธีขอขมาบิดามารดานะครับผมเดี๋ยวเชิญเจ้าหน้าที่ครับจัดพื้นที่
ผ่าน พิธีกรรมนะครับหลาย ๆอย่างไปแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ต่อไปก็จะเป็นการ โกนผมนะครับ
นาคลุกนิดนึงครับนาคทั้ง 50 กว่าท่านลุกนิดหนึ่งครับเดี๋ยวจัดเก้าอี้เพื่อที่จะให้
ปีนี้มีนาคประมาณ 50กว่าท่านนะครับ ตามที่พิธีกรท่าน
แม่ๆนะครับได้นั่งเก้าอี้แล้วให้ทุกท่านได้หอครับร่วมประกอบพิธี
ประกาศนะครับคุณผู้ชม ครับ วันปีนี้เนี่ยที่ได้มาบวชเนี่ย
นะครับพ่อก็ได้หรือแม่ก็ได้
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาบวช
ดีใจครับ
นะครับหนึ่ง
ครับ
ภูมิใจครับ
ท่านนะครับนั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่เราจัดเตรียมให้
ได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่ครับ
เป็นคนอำเภออะไรครับ
เพื่อที่จะให้นาคออกมา
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองสุรินทร์เหรอครับอ๋อ
ให้นักเรียน
แล้วบวชแล้วจะไปจำวัดที่ไหนฮะ
อยู่วัดศรีจันทร์มัทนีครับ
อ๋อโอเคอนุโมทนาด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่เราจัดพื้นที่เก้าอี้เลยนะครับคุณสราวุธงามสง่าครับเชิญแถวนี้
ปีนี้ผู้ใดมาบวชครับยาย
หลาน
หลานบ่ครับอ๋อมาบวชจัก
จ้า
โอเค
คน
บ้านหนองบัวบวชคนเดียว
ขอเก้าอี้มาเลยนะครับขอ
อ๋อยายกับอยู่บ้านหนองบัวบ่อ๋อครับผม
จ้า จ้าอยู่บ้าน
ปีนี้บวชหลายเนาะ
บวชหลายจ้า
บวชหลายคนครับ
นั่งตรงนี้เลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนการขอขมานะครับขอขมา บุพการีนะครับ บิดามารดานะครับ ก่อนที่ บิดามารดาจะตัดผมหรือว่าโกนผมให้ผู้ที่จะมาบวชนาคในปีนี้นะฮะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเพิ่มเติมกับพิธีกรนิดนึงพอดีช่วงที่ขอขมา บิดามารดาเนี่ยจะต้องใครที่ยังไม่มีเก้าอี้นั่ง สองตัว เก้าอี้สองตัวนะคะที่ว่างอยู่นะคะจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประภาสศรีจันเวียงและหัวหน้าส่วนราชการได้ปลงผมตามลำดับแล้วค่อยเป็นพ่อแม่นาคมาปลงผมบนนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นพิธีบนศาลานี้ก่อนที่ นาคก่อนที่ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านจะรับใบมีดโกนไปโกนผมด้านล่างศาลาโกนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่งกายเป็นนาคแล้วก็ขึ้นมาบนนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อประกอบพิธีสู่ขวัญนาคพร้อมกันที่นี่นะคะก็
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ มาตาปิตเร ตุโนพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต กายกรรมสาม ข้าพระเจ้า เคยสลังพลั้งพลาด เคยประมาท ก็ดี ด้วยใจก็ดี โดยเจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ถ้า ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา พรรคพวกเพื่อนฝูง พ่อแม่จับหัวลูกเอามือขวาจับที่หัวลูกนะจับไว้เฉยๆแล้วก็ว่าตามผมเด้อ มายังขมามะ ตุมเหหิ ปิโน มามิตาพัง มายังขมามะ ตุมเหหิ ปิโน มามิตาพัง อนาคตามะพันเต มายังขมามะ ตุมเหหิ ปิโน มามิตาพัง เอวังโหตุ เอวังโหตุ โยจะปุเพปมัชชิตวา ติ โสมังโลกัง ปภาเสติ อาภามุสโต วจันทิมา ยัสสะปาปัง กะตังปุญญัง กุสเรนะ ปะหิยติ โสมังโลกัง ธนสีลิ สนิจจังวุฒ ทาปจา ยิโนจา ตาโร ท ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะ เฉพาะหน้ากันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะกิเลสา อุปขีอุปถินา พุทธศาสเน ปัพชายะ สัพพกิเลสา อุปขียันโต เกสา โลมา นาขา ทันตา ตะโจ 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 สาธุกราบนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้า ตัดผมนาคปลงผมนาคครับ ให้พ่อแม่ลุกออกมานั่งหม่องเก่าคืน
แต่สิมีช็อตถ่ายภาพหมู่เนาะ พ่อแม่กับลูก มีห้ามได้
มาจากนะครับ
ทำข่าวไปได้เลย
ขอใบบัวกับกรรไกรให้
ตัดไปแล้วนี่ ตัดไปด้วยนี่
นะครับ
แล้วก็สิอัพเลย เดี๋ยวมีซ่าของหมู่
ค่ะ เรียนเชิญเลยนะครับ ผู้ปกครองนะครับ กลับไปนั่งที่เดิมนะครับ ตอนนี้ให้นาคขึ้นมานั่งบนเก้าอี้แทนนะครับผม เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
โทษครับ
นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีปลงผมนาค จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีปลงผมนาคนะคะ ผมขอนิมนต์พระคุณเจ้านะคะ ปลงผมนาค
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto taṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ maṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
อำเภออะไรครับ
Padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ agga
ครับผมซึ่งเมื่อท่านพระคุณเจ้านะครับ
เดินไปทางทิศตะวันออกเลยโยมเดินไป ข้างหลังพอแล้วเนี่ยเต็มแล้ว เอาเดินหน้าเดินหน้า ไม่ต้องตัดเยอะโยมบางคนตัด 3-4 ครั้ง เอาครั้งเดียวพอ เอาโยมเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
ซึ่งตอนนี้นะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับก็ได้โกนผมนาคนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็น เรียกดาวผมนาคนะครับซึ่งตอนนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติก็นำโดยท่าน ประภาสศรีจันเวียงนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับประธานในพิธีท่านศิริศักดิ์โลกพัฒนานะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านวันเพ็ญหานเสมอนะครับท่านนายอำเภอท่าตูม นะครับ นะครับก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจากแขกผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีท่านสุรินทร์นะครับ ขอ พันนะครับให้ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน5กไก่ขผึ้ง3665กรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถอิซูซุนะครับช่วยขยับรถให้ท่านเจ้าคณะจังหวัดด้วยนะครับ3665กรุงเทพมหานครนะครับ รถ นะครับช่วยขยับรถให้กับท่านเจ้าคณะนะครับของ นาคนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับร่วมปลงผมนาคนะครับหลังจากนั้นก็เรียนเชิญญาติๆนะครับที่จะปลงผมนาคนะครับก็ขึ้นมาได้นะครับเมื่อเสร็จพิธีตรงนี้แล้วนะครับนาคทั้ง50กว่าท่านนะครับท่านก็สามารถที่จะ ลงไปโกนผมที่บริเวณด้านข้างศาลานะครับแล้วขอให้ทุกท่านเนี่ยกลับสู่ขวัญนาคนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ ทุกท่านทราบนะครับ นี้นะครับพ่อเลยนะครับไปตัดผมข้างล่างได้เลย นะครับลงไปตัดผมแล้วก็แต่งกายนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับตอนนี้นะครับนาคสามารถที่จะลงไป โกนผมข้างล่างอาบน้ำแต่งตัวนะครับในชุด นะครับ สำหรับนาคท่านใดนะคะโกนผมนะครับท่านสามารถ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือพิธีกรรมที่
มารับได้ที่จุดลงทะเบียนที่ท่านลงทะเบียนเมื่อเช้านะคะ
สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับเป็นพิธี
ขอประชาสัมพันธ์นะครับนาคท่านใดนะคะไม่มีอุปกรณ์โกนผมมา
กรรมการบวชนาคช้างที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับปีนี้เยอะหน่อยนะครับ ประมาณ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เรามีอุปกรณ์โกนผมแจกท่านสามารถติดต่อขอรับอุปกรณ์โกนผมได้ที่จุดลงทะเบียนเวียนเมื่อเช้านะคะ
50 กว่าท่านนะครับที่มา บวชนาคนะครับ
และเมื่อท่านลงไปโกนผมแล้วนะคะ ท่าน มาพบ แห่งนี้นะครับในเวลา 10:30 น.เพื่อประกอบพิธีสู่ขวัญนาคนะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่เสร็จแล้วนะครับท่านสามารถที่จะ ลงมาพบกันตอน 10:30 น.นะครับ แล้วเราถ่ายรูป 10:20 ผมขออนุญาตเป็น 10:20 ที่บริเวณด้านข้างศาลานะคะเพื่อที่จะถ่าย
ยังไม่ได้รับพรเลยเด้อ รับพร
พระพุทธเจ้านะครับผม
อันนี้หมวกนี่เฮ็ดเองบ่ครับว่าเอิ้นเขาเอิ้นอีหยังครับนี่
อุปสมบทเพื่อเป็นการ เฉลิมพระเกียรติ
จะล้อมบ่ยายโอ้เอิ้นจะล้อมเนาะ
ถวายให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต้องทำเองเนาะครับ
ตลอดถึง
ทุกหมู่บ้านทุกคนเนาะโอ
วันสำคัญ ก็คือวันวิสาขบูชาด้วย
้จะล้อม
มาบวชประจำเขาจะร้อยเก็บไว้
และก็
ให้นาคต่อไปเรื่อยๆ
ทุกท่านไปที่บวชมาปีนี้ทุกปี
ครับ จะล้อมนะครับ
วัดแจ้งสว่างนี้ให้ความสำคัญ ก็คือพิธีทั้งสามอย่าง พร้อมด้วย ท่านศรี ภรรยาใช่ไหม คุณน้อย ตลอดถึงวัฒนธรรม ท่านนายอำเภอท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนสุรินติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ชันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา มาเตภวัตวันตรายโยสุขี โยโกโนจัตตารโอธัมมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังภวตุสัพพมังคลัง